สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพามาอัปเดตผักหวานป่า แปด เดือนกว่าๆที่เราโน้มต้นเขาเอาไว้ว่าเขาจะแตกยอดหรือว่าแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่ไหมนะคะ วันนี้ย่าก็จะพามาดู เพราะว่าเราโน้มได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็จะมีต้นที่ได้ปีกว่าอยู่ต้นหนึ่งนะที่ย่าโน้ม เราก็ไปชมกันว่าผลของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ต้นแรกที่ย่าจะให้ชมก็คือต้นที่มีอายุได้ปีกว่าๆแล้วนะคะ อันนี้หลุมนี้จะมีอยู่สองต้น ย่าโน้มไว้นะคะ สังเกตให้ดีว่าลำต้นของเขาจะออกเป็นสีขาวๆนะคะ ออกน้ำตาลขาวๆเนี่ยเขาก็แตกยอดกระโดงขึ้นมาโตมากแล้วนะคะ เนี่ยเราดูต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะโตช้าและแตกช้ากว่านะคะ เนี่ยแตกช้ากว่าต้นที่สอง เพราะในหลุมนี้มีสองต้น ส่วนตัวนี้เป็นต้นที่สองนะคะ จะแตกก่อนนะ เติบโตไวมากนะ สำหรับกิ่งกระโดงในหลุมนี้ที่มีสองต้นนะ ต้นแม่ก็อายุหนึ่งปีกว่านะ ลำต้นของเขาก็จะเป็นออกสีขาวนวลๆแล้วนะคะ จะไม่เขียวนะ สำหรับการโน้มที่เขาแตกขึ้นมาจากข้อสังเกตนะ ที่ย่าสังเกตดูนะ ก็ยังไม่ถึงกับแก่จัด แต่ก็ไม่อ่อนนะคะ สำหรับต้นนี้ ทีนี้เรามาดูต้นที่ได้แปดเดือนกว่า สังเกตว่าลำต้นของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แตกเหมือนกันแต่ช้า นี่เพิ่งจะเป็นตาเล็กๆ เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้เป็นต้นที่เขางอกขึ้นมาจากรากที่เป็นสีน้ำตาลน่ะจะเป็นรากของเขานะคะ เนี่ย อย่างต้นนี้นะ ก็ต้นเป็นสีน้ำตาลนิดๆแล้วนะคะ เนี่ย แต่ก็ยังไม่แตกนะ เนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย เขาก็ยังไม่ได้แตก แต่คิดว่าคงจะแตกอยู่เหมือนกัน แต่จะใช้เวลานานนะ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกัน นะ ลำต้นนี่จะเป็นสีเขียว สังเกตว่าพวกต้นที่เป็นสีเขียวนี่จะไม่ค่อยแตกนี่ มีตาเล็กๆสีเขียวๆอยู่นี่นะคะ นี่อยู่ข้างล่างเนี่ย กำลังจะแตกยอดกระโดงขึ้นมานะ แต่ก็ถือว่าช้านะ ช้ากว่าต้นที่ได้หนึ่งปีกว่า นี่คือต้นที่หนึ่งปีกว่านะคะ เขาจะแตกยอดกระโดงขึ้นมาไวกว่ามากเนี่ย สองต้นนี้ย่าเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ ว่าเขาเติบโตช้าไวต่างกันยังไงนะ หลักในการโน้มก็พบว่า เราต้องสังเกตที่ลำต้นด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นที่เราไม่ต้องโน้มนะคะ เขาก็จะแตกยอดต่อขึ้นมาเลยนะ เราไม่ต้องไปรอว่ากิ่งกระโดงจะขึ้นมาต้นด้านข้าง แต่เขาจะแตกยอดจากต้นของเขาเลยขึ้นมาต่อมาเลยนะ เนี่ยก็ถือว่าเติบโตได้ดีนะคะ อันนี้ย่าเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าก่อนที่เราจะโน้มเราต้องสังเกตสีของลำต้นด้วยนะคะ